同学们好สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับเราชื่อไอนะคะ ในคาบเรียนภาษาจีนนะคะ ของเรียนชั้นม .สี่ นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็คือจะขึ้นบทสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือตี้ฉือเออเคอนะคะ บทที่ สิบสอง นะคะ愿望นะคะ ความปรารถนานะคะ โอเคค่ะ นักเรียนสามารถดูในหนังสือเรียนนะคะ สัมผัสภาษาจีนมปลายนะคะ เล่มที่สองประกอบได้เลยนะคะ ในหน้าที่ยี่ปลายหลิงเจียวนะคะหนึ่งร้อยเก้านะคะเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับนะคะ ความใฝ่ฝันนะคะ ว่าตัวเองมีใฝ่ใฝ่ฝันอยากทำอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ ข้อแรกนะคะ ตั้งเหล่าชื่อนะคะ เป็นคุณครูนะคะ去月球นะคะ ไปดวงจันทร์นะคะ学汉语นะคะ เรียนภาษาจีนนะคะ睡觉นะคะ คือนอนหลับนะคะเนาะ看电影นะคะ ดูหนังนะคะ吃零食นะคะ กินอาหารว่างนะกินขนมนะคะเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับอาชีพนะคะ ที่เราใฝ่ฝันนะคะเนาะ มาดูอาชีพแรกกันเลยค่ะ医生นะคะ医生นะคะ หมอนะคะ护士护士นะคะ พยาบาลนะคะ老师老师นะคะ ครูนะคะ画家画家นะคะ นักจิตรกรนะคะ科学家科学家นะคะ ก็คือนักวิทยาศาสตร์นะคะ运动员นะคะ运动员นะคะ เป็นนักกีฬานะคะ司机นะคะ司机เป็นคนขับรถเนาะ厨师厨师นะคะ เป็นเชฟนะคะ ต่อไป演员นะคะ演员นะคะ นักแสดงนะคะ歌星นะคะ歌星นะคะ เป็นนักร้องนะคะเนาะอ่ะโอเคนะคะ ในหน้านี้นะคะหนึ่งร้อยเก้านะคะ เราชื่อจะให้นักเรียนเขียนนะคะ ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความใฝ่ฝันหรือว่าอาชีพนะคะ ลงในสมุดนะคะจีนนะคะ จีนพิอินไทยนะคะ ก็คือคำละหนึ่งแถวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ภาษาไทยอยู่ข้างหลังพินอินด้านบนนะคะ อันนี้คือใบงานที่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปวันนี้เราจะเรียนเข้าสู่คำศัพท์นะคะ หน้าที่ยี่ปายยี่ปายฉือเออนะคะหนึ่งร้อยสิบสองนะคะ โอเคค่ะ มาคำแรกกันเลยค่ะฟังเจียนะคะฟังเจีย หยุดเรียนหยุดงานปิดเทอมนะคะจี้ฮว่านะคะ โครงการนะคะไหนนายนะคะย่าเจติ้งนะคะ ตัดสินใจนะคะ เจียนอี้นะคะ ข้อเสนอนะคะ อี้จื้อนะคะ ตลอดนะคะ ปูต้านเอ๋อเสียนะคะ ไม่เพียงแต่ซ้ำยังนะคะ กังจิ้งนะคะ สะอาด กุ้ยหลินนะคะ เมืองกุ้ยหลินนะคะหมาช่างนะคะ ทันทีนะคะก้าวสุนะคะ บอกนะคะเนาะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเรียนคำศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเข้าถึงเนื้อหาของบทสนทนานี้นะคะ มาดูกันเลยมีป้าชายนะคะหลี่หมิงนะคะ ป้านี่นะคะ เอ้ยป้านี่นะคะหลี่หมิงแล้วก็ป้านี่นะคะ คุยกันอยู่แล้วก็มีหลิวหลิวหยุนด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเนาะโอเคค่ะ เรามาดูประโยคแรกกันเลยหลี่หมิง放假以后你有什么计划นะคะหลี่หมิงอ่าตอนปิดเทอมเนี่ย หลังจากปิดเทอมเนี่ย เธอมีแผนการที่จะทำอะไรนะคะ หรือว่าเธอมีโครงการที่จะไปไหนหรือเปล่านะคะ我想回哈尔滨นะคะ ฉันอยากที่จะกลับเมืองฮาร์บินนะคะ我奶奶家在那นะคะคุณย่าของฉันบ้านอยู่ที่นั่นนะคะเนาะ你计划做什么นะคะอ่าแล้วโครงการของเธอล่ะอยากทำอะไรนะคะ我和安我和安娜นะคะ想去旅游นะคะ ฉันและแอนนาเนี่ยอยากจะไปเที่ยวนะคะ但是还没有决定去什么地方นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจนะคะว่าจะไปที่ไหนนะคะหลิวหยุน你你回上海吗นะคะถามว่าหลิวหยุนแล้วเธอล่ะกลับเซี่ยงไฮ้ไหมนะคะหลิวหยุนก็ตอบว่า我不回นะคะ我不回นะคะ上海นะคะฉันไม่กลับเซี่ยงไฮ้นะคะ我也想去旅游นะคะฉันก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันนะคะป้านี่你有什么建议นะคะปานีแล้วเธอแล้วเธอล่ะมีความคิดเห็นยังไงนะคะ你和我们一起去旅游吧งั้นงั้นเธอกับพวกเรานะคะ ไปเที่ยวกันกันเถอะนะคะ还有我หลี่หมิงก็ว่าอ่ายังมีฉันด้วยนะ ฉันก็อยากไปด้วยนะคะ你不是要回哈尔滨吗เธอไม่ใช่จะไปกับฮาร์บินไม่ใช่หรอนะคะหลี่หมิงก็ตอบว่า我们一起去哈尔滨旅游怎么样นะคะพวกเราไปเที่ยวที่เมืองฮาร์บินเป็นยังไงบ้างอ่าเป็นไงนะคะถามว่าอุ้ยดีเลยนะคะ我一直想去哈尔滨นะคะโอ้ฉันอยากไปฮาร์บินฉันอยากไปเมืองฮาร์บินมาโดยตลอดเลยนะคะ那里不但非常干净而且非常漂亮นะคะโอ้ที่นั่นน่ะไม่เพียงแต่จะสวยมากเอยสะอาดมากๆเลย อีกทั้งยังสวยมากๆเลยนะคะอ่า对ใช่นะคะ下雪的时候特别漂亮นะคะ ตอนที่หิมะตกเนี่ย ค่อนข้างที่จะสวยเป็นพิเศษเลยนะคะ我还想去桂林นะคะ และฉันก็อยากไปเมืองกุ้ยหลินด้วยนะคะ大家都说那不错นะคะ ทุกคนเขาจะบอกว่าที่นั่นน่ะไม่ไม่เลวเลยนะ อ่า กุ้ยหลินน่ะ 桂林在哪นะคะ กุ้ยหลินอยู่ที่ไหนนะคะ那里冷不冷นะที่นั่นหนาวหรือว่าไม่หนาวนะคะ桂林在中国的南部นะคะ กุ้ยหลินอยู่ที่ทางตอนใต้ของจีนนะคะ夏天都夏天不太热นะคะ หน้าร้อนไม่ค่อยร้อนนะคะ冬天不太冷นะคะ ก็คือหน้าหนาวก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ真的我们也要去桂林จริงเหรอ งั้นพวกเราก็ไปกุ้ยหลินด้วยนะอ่ามา我马上告诉安娜นะคะ ฉันจะไปบอกอันนาเดี๋ยวนี้เลยนะคะอ่าโอเคนะคะ บทเรียนนี้ก็ประมาณนี้นะคะเนาะโอเคค่ะ นักเรียน学生不要忘记นะคะ写生词给老师นะคะ อย่าลืมเขียนคำศัพท์ส่งเราชื่อด้วยนะคะคำศัพท์หน้าที่นะคะ หน้าที่เท่าไหร่เอ่ยยี่ปลายลิงเจียวนะคะหนึ่งร้อยเก้านะคะเนาะส่งให้เราชื่อด้วยนะคะคาบนี้คาบเรียนนี้同学们再见。